สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรง เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ราคา สองพัน นะครับ สองพัน อ่ารวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ รอจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ สองพัน นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างนะครับแล้วก็มีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับมียางให้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างเลยแล้วก็จะมีเฉพาะชุดนี้เท่านั้นนะครับที่ให้ roller ไปนะครับ ที่ให้ roller ไป roller ซุปเปอร์ลีนนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็คือแถมไปให้ในชุดนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ เฉพาะรุ่น เอ็ม โฟร์ เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นไม่ได้แถม roller นะครับ เฉพาะรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ที่ให้ roller ไปในชุดนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับราง เค วัน ตัวนี้สามารถทำทำสองระบบได้นะครับถ้าสองระบบก็คือจะเพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ จะมีเจาะฝังแม่เหล็กนะครับใส่ตัวดันลูกให้นะครับแล้วก็มีลูกเหล็กไปให้หนึ่งร้อยลูกนะครับอ่าลูกลูกกลม ขนาดห้ามิลนะครับผมไม่ได้ทำแปดมิลนะครับแจ้งไว้ทุกคลิปแจ้งไว้ก่อนผมจะแจ้งไว้ทุกคลิปนะครับ ผมจะไม่ไม่ไม่ได้ทำแปดมิลนะครับเพราะว่ารางผมมัน อ่ารองรับลูกเหล็ก ลูกกลมเนี่ยได้แค่ห้ามิลนะครับถ้าผมไปทำแปดมิลนะครับ รูมันจะหลวมนะครับแล้วเวลาเอาไปยิงลูกดอกยิงปลาเนี่ยมันจะไม่แม่นนะครับ บังคับได้อ่ากว้างสุดก็คือห้ามิลนะครับใส่ใส่ลูกเป็นลูกห้ามิลนะครับบางคนก็ ถามว่าแล้วลูกห้ามิลจะไปซื้อที่ไหนมีขายทั่วไปครับ เหมือนกันครับลูกแปดมิลครับร้านใหญ่ๆก็มีขายหมดครับถ้าไม่มีก็สั่งซื้อได้นะครับผมก็มีจำหน่ายนะครับเป็นแพ็คนะครับหนึ่งแพ็คห้าร้อยลูกนะครับผมขายอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยลูกนะครับ สองร้อยบาทนะครับหนึ่งแพ็คนะครับ สั่งไปเลยก็ได้นะครับห้าร้อยลูกนะครับ มีจำหน่ายนะครับ ที่ผมก็มีนะครับหรือว่าจะสั่งทาง ช่องทางอื่นลองหาดูมีหมดนะครับ ในเพจในพงในเพจที่เขาขายลูกปืนโดยเฉพาะก็มีนะครับลองไปหาดูนะครับเขาขายเป็นกิโลก็มีนะครับลองดูลองหากันดูนะครับลูกห้ามิลนะครับ ตัวนี้ราคา สองพัน คือจะไม่ได้เป็นสองระบบนะครับ สองพัน เนี่ยคือจะเป็นชุดยิงปลาแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นว่าจะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้มีลูกให้มียางให้แถม roller ไปให้ด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าอยากได้เป็นสองระบบก็เพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นราง เค วัน นะครับราง เค วัน ก็จะมีร่องตรงนี้นะครับบากร่องข้างเพื่อติด red dot นะครับติด dot ได้นะครับต้องหา dot สั้นๆนะครับติดข้างหน้าเลยนะครับติดตรงนี้ มันจะมีระยะให้ติดอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าไปสั่งทำลูกดอกก็ได้นะครับให้เขาขยับเงี่ยงออกมานะครับถ้าสั่งเป็นโหลเขาทำให้นะครับ ขยับเงี่ยงลูกดอกออกมาเราวัดไปเลยนะครับเราติด dot แล้ว dot เรายาวกี่เซนนะครับเราก็วัดจาก ตรงท้ายลูกดอกเนี่ยตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เขาใส่เงี่ยงให้ตรงนี้นะครับ มันก็จะใส่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเสริมขานะครับ ตัวนี้ติดดอทได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสริมขาแล้วก็คีบเข้าไปตรงนี้เลย ดอทขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ เป็นขา ยี่สิบ นะครับ มันจะมีขา สิบเอ็ด กับขา ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ มิลนะครับ ถ้าใครมีดอท ยี่สิบ มิลอยู่ก็สามารถติดได้เลย ไม่ต้องใส่ขาเสริมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งดอทก็จะอยู่ต่ำด้วยนะครับ ไม่เหมือนใส่ขาเสริมมันอยู่สูง เวลาเรายิงก็จะเพี้ยนนะครับ ยิ่งอยู่ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ติดดอทนะครับ อ่า ปลายรางผมจะให้ดูปลายราง เค วัน ปลายราง เค วัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ รับสาย พี อี นะครับ สาย พี อี นะครับ จะเข้าไปอยู่ในรูนี้เลยนะครับ สาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ย เราจะเอาฝังเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ เวลาเราใช้งานก็จะเสียบเข้าไป แล้วก็จะไล่สายให้ตกลงไปอยู่ในร่องเลยนะครับ อยู่ในรูข้างล่างนี้ ร่องข้างบนคือร่องลูกดอก ข้างล่างคือรูสาย พี อี นะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ จนมาถึงหน้าไกนะครับ มามัดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานแล้วก็มัดให้ปมเชือกมันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เราใส่เข้าไปก็ไล่จัดสายให้ตกลงไปอยู่ในรูเลยนะครับ มันก็จะฝังอยู่ในนี้นะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันจะคลายตัวออกตรงตรงปลายเลยนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนลงมาพันกับปีก หรือว่ามันอาจจะตีขึ้นไปพันกับยางเนี่ย ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนถ้าเราเอาสายมาพาดไว้ข้างนอกเนี่ย มันอาจจะมีโอกาส อ่า ดีดขึ้นไปพันกับยาง หรือว่าอาจจะ ตกลงไปพันกับปีกนะครับ แต่ว่าสายเราเนี่ยมันล็อกอยู่ในนี้นะครับ เวลาเรายิง มันก็จะพุ่งออกตรงรูนี่เลยนะครับ รูปลายรางเนี่ย จะมีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอนนะครับ ไม่เกิดอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ผมผลิตรางตัวนี้มา ผมใช้เองมาตลอด ไม่เคยติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อย่างรางรุ่นเก่านะครับ ที่เอาสายพาดตรงปีกที่ผมยิงเมื่อก่อนก็จะติดอยู่บ่อยๆนะครับ บางทีก็ยิงไปแล้วก็ลูกดอกขาดทิ้งเองนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ พอเรามาดูก็จะเห็นเป็นรอยเชือกอยู่ตรงนี้บ้าง รอยสาย พี อี เนี่ย มันมาบาดกับยางบ้าง บางทีก็ขาดมัดติดอยู่กับเชือกก็มีนะครับ อย่างรุ่นที่เอาสายพาดตรงปีกนะครับ ตอนนี้เราก็จับ นะครับ ออกแบบรางนะครับ แล้วก็ให้สายมันฝังอยู่ในรางเลย ก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมรับให้รับประกันให้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมใช้งานเองมาเนี่ย ไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ไอตัวราง เค วัน เนี่ย เค วัน เค ทู ก็จะมีรูเหมือนกันนะครับ เค ทู ก็มีรูรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับ นี่ครับ รูตรงนี้นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ ตัวนี้ทรง เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ราคา สองพัน นะครับ สองพัน รวมส่งนะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ช่องทางติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ นี่ครับ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับ ตัวนี้เป็นงานยิงเร็วนะครับ งาน เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมออกแบบมา ให้มันเป็นท้ายคล้ายๆท้ายต่อของ เอ็ม โฟร์ นะครับ เนี่ยครับมันจะถ้าเราแต่ว่าถ้าเราทำตรงมาเลยเนี่ยตรงมาเลยเหมือนท้าย เอ็ม โฟร์ จริงๆ นะครับ มันก็จะทำให้มันอ่อนนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันมีความแข็งแรงนะครับ แต่ว่าจะได้เรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะเบาครับ น้ำหนักจะไม่หนักเลยนะครับ ตัวนี้เบามากนะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ แล้วก็ทรง นะครับ ทรงความแข็งของท้ายเนี่ย มันจะพอดี พอดีมากๆนะครับ พอดีกระชับกับตาเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเคลื่อนแก้มเราไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มันมีท้ายงอขึ้นมาตรงนี้มันก็ต้องเอาแก้มมาเนี่ยใส่ตรงที่มันล็อกไว้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็สามารถโยกแก้มเคลื่อนได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากที่ผมยิงอ่ะมันไม่ได้จัดหน้าขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้จัดขนาดนั้นยกขึ้นมานะครับ ตรงท้ายเนี่ย เข้าตรงร่องบ่าพอดีหน้าชนกับตรงนี้ สายตาเราจะตรงกับแนวรางพอดีนะครับทำให้เราจัดศูนย์ได้เร็วนะครับ อย่างเรายิงเป้ายิงปลาผุดอย่างเงี้ยนะครับ เรายกขึ้นมามันจะตรงกับตาเราพอดี สายตาเรามองไปตรงไหน ปืนก็จะชี้ไปตรงนั้นพอดีนะครับทำให้มันจัดศูนย์ได้เร็วแล้วก็ยิงได้เร็วนะครับปลาขึ้นมาเราก็จะยิงทันนะครับ ตัวนี้ เป็นงานยิงเร็วนะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ ราคา สองพัน ส่งฟรีปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่ออีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ